ตอนนี้ขบวน 254 นะครับ ออกจากสถานีนครปฐมเข้ารางคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนที่ 355 นะครับ ก็จะ เคลื่อนขบวนไปนะครับ 254 ปิดไฟหน้าแล้วครับ นี่นะครับขบวน 254 ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom 4221 นะครับทำขบวน 254 นะครับ โดยที่มี 355 นะครับชะลอให้นะครับ